วิถีอีสานสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องออกไปไฮ่ไปนาเนาะครับ ไปหาอัดคันแท ได้ยินข่าวว่าคันแทขาดบักใหญ่นะครับ ฝนก็ตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ตกอยู่แต่เช้านะครับ ครับเดี๋ยวไปอัดคันแทออกไปนานำกันนะครับพี่น้องเนาะ ฝนตกดีแฮง ตกได้ซุมื้อพี่น้องเอ้ย ฝนช่วงนี้ นาก็บ่ไกลบ้านเนาะครับ ประมาณ 2 กิโลนี่ล่ะ แล้วแต่ฝนตกมาก็น้ำท่วมขังเต็มไปเบิดนำถนน เพราะว่าหมู่บ้านนี่มันบ่ทันมีคลองน้ำนะครับ มันบ่แม่นเขตเทศบาลเนาะ เป็นของ อบต. พาพี่น้องไปอัดคันแทจักหน่อยเนาะครับเนาะ ช่วงเที่ยงก็สิได้เข้าไปในเดชนะครับ ไปวัดสายตา เพราะว่ามื้อนี้มีของฟรีนะพี่น้อง มีของหลวงนะครับ ของฟรี นี่ครับ ทางออกไปนาของวิถีอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวน้ำก็เขียวงามครับปีนี้ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็ไคอยู่ ย้านแต่ยามนั้นมันบ่มีราคาแล้วกัน ข้าวงามเนาะครับเนาะ ทางคอนกรีตก็สิสุดส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สิเป็นทางลูกรังไปเลยนะ บัดฮอดนา นะครับ ทางไปนา เละเป็นเละพี่น้อง